อ่ะอีกช็อตครับ ลดกระแสการเมืองเอาฮาครับวันนี้ วันนี้รอดช็อตที่สองครับจะเอาเงินเข้าตู้ ATM ครับ ที่นี่ใช้บัตร ATM บัตรเครดิตสะดวกนะครับ บ้านเรามันต้องเรียงแบงค์นะครับที่นี่ไม่ต้องครับแล้วแต่คุณ มันสะดวกจริงๆนะครับเอานี้เอาฮาครับ ใส่บัตรครับ อ่ะเฮียใส่ผิดนะนี่ ครับ ดูครับ มันสะดวกจริงๆ ใส่รหัส เงินครับ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องเรียงโยนเข้าไปเลย ดูครับเห็นไหมครับมันก็ดูดเข้าไป แล้วมันก็อ่านนะครับ มันสะดวกจริงๆโอ้โหเป็นไงแล้วครับเงินขึ้นแล้ว ก็ลดบรรยากาศกระแสการเมืองบ้านเราครับดูอะไรฮาๆบ้างครับดูแต่คลิปวิดีโอ มันเครียดนะครับผมดูอยู่ที่นี่ผมยังเครียดเลยสงสารนักศึกษารามนะครับ อ้าวเฮ้ยขึ้นมาไหมวะ ชิบหายละ อ่า confirm ครับ ง่ายๆครับได้กลับมาแล้วเสร็จ แค่นี้ครับคลายเครียด